บ่เป็นหยัง ตามสบาย
เขาเลยครับ เขาเลย
ปกติเลย ปกติ เป็นการ
<laughs> เดี๋ยวไปเรียกให้ ไปเรียกให้ ป้า ป้า
ลุงพลครับ
หลังกินข้าวเสร็จนะครับ เพิ่งกินข้าวเสร็จ
ดาราครับ ดารา
รอป่ะแม่
ดารานักร้อง
รอข้างนอก
เขาก็ว่าได้เฒ่าจักปีลุงพล คนได้จัน
FC ก็มารอถ่ายรูปนะครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ ก่อนกลับบ้าน
มายังไม่ได้ป้าแตน มา มายังไม่ได้ แฟนเพิ่นคือบ่เห็น โอ้
ไม่มาจ้ะ
หนึ่ง สอง
แล้วก็ลูกรอปานดาราเด้อ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ MU9 Channel นะครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ ก่อนกลับบ้าน
เอามา ไหนล่ะ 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 ป้าถอน
อ่ะ กลับลาเพื่อนไหมครับ หรือว่าไปเลย
เข้าเฝ้าท่านเยอะ
ครับ เดี๋ยวกลับเลยเนาะ
ครับ เอาเข้าไปนะไม่ได้กลับหรอก
<laughs>
ท่านคุยเป็นชั่วโมงอะ
ใช่ครับ นานมาก
ท่านจะคุยไปจน ระวังนะครับ ระวัง จนทหารออสบอก ถึงเวลาทานยาแล้ว
ว่าไง
ท่านก็ไม่ทานไม่ฉันนะ
กำลังเดินมากับลุงพล
เดี๋ยวพูดไป
ท่านก็พูดไปเรื่อย ไม่ห่วงเลย ไม่ห่วงสุขภาพตัวเอง อยากจะคุยด้วย
ครับ โอ้ เมื่อกี้พูดเกือบชั่วโมง
ไปหาเมียใหม่เป็น กูตาม
เหมือนกับ
ผู้ใด บอสบ่
บอสนั่นเนี่ย
ไปดูอาสมท่านไหม
แล้วแต่
เดี๋ยวไปดูอาสมตรงนี้อาสมของพระสมเด็จจิราจารย์อยู่ตรงนี้
แล้วแต่ลุงครับ
ไปเดิน
ไม่ต้องขี่รถไป
มึงจะขี่รถ
ไปอ่ะตามกันมาตามกันมา
ไปวันนี้ออกมานี่ รถจอดอยู่ไหนมั่งออกมานี่นี่
นู่นเนี่ย
มันจะพ้นท่านไม่เปิดอะไรเขาไม่ง่ายนะถ้าไม่อนุญาตก็ไม่ไป
เฮ้ยมีคนดูแลอยู่มั่ง
วันนั้น วันนั้นท่านอนุญาตให้เราไปเฉยๆก็วันนั้นท่านอนุญาตให้เราไปแต่วันนี้เราไม่ได้คุยกับท่านเลย
อ๋อก็มีคนดูแลแม่นบอกมา บอกงั้นไป
อ่า
ไปกลับเนาะ
ครับ
กลับโอเค
ครับ
ที่บ้านไม่มีรถจอดแล้วอยู่บ้านรถไม่มีที่จอดแล้ว FC บอก
รูปหน่อยดีกว่ารูปนี้ถ่ายรูปประวัติศาสตร์แล้วก็คือเรายังไม่เคยได้
ถ่ายคู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ่ายคู่นะ
ถ่ายคู่ไหน
ถ่ายคู่เดี๋ยวลงตรงนี้แหละนี่มันจะเออนี่พอดีเลย
ถ่ายที่เดียวเนี่ย คือไม่เคยใส่สีอะไรนะเนี่ย
รูปเดียวรูปเดียวย่อลงอีกนิดเยอะๆย่อลงเยอะๆเดี๋ยวย่าออกมาก่อน ป้าแตนเอียงมาหา เกาะแขนมาข้างนึง ไม่ใช่
อ้าวลงทำงี้ได้ไง
ฝนตกฝนตก
ฝนตก
ไม่ต้องเกาะมาก
อ้าวเหรอ
มาประมาณนี้ครับโอเค
ป้าถอนนะ
เอาไว้เยอะๆรูปนี้เอามือลงมือลงมือซ้ายลงมานิดนึง
ป้าถอนก็ขึ้นรถ อะไรยังไง ของกระเป๋าเนี่ย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเคโอเคได้ไหมติดไหม
ได้ไหม
ติดไหม
ได้ชุดสวยไหม
สวยสวยครับ
โอเคครับสวยเรียบร้อยครับ
สวยสวยสวยโอ้โห
นานๆได้ถ่าย
นานๆได้ใส่ทีนึงก็ถ่ายไว้ก่อน มีคนตกด้วยนะเรา
ดูดิเขากินส่งไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย
เนี่ย
ไม่รู้เท่าไหร่
รู้แหละ
10,000
ไม่รู้เท่าไหร่
แบ่งมานี่หน่อยแบ่งมานี่หน่อยนะ
7,000
อย่าให้ป้าแตนขึ้นอย่าให้ป้าแตนขึ้น
20 นาที
ทุกคนต้องเลี้ยงนะวันนี้
ต้องเลี้ยงเหรอ
แต่ละคนเนี่ยโห
จิมมี่ต้องเลี้ยงแล้วเมื่อวานทำอะไรให้นะ
ของป้านี่
ฮะโอ้เลี้ยงอยู่แล้ว
ของป้าก็จะไล่ไม่ได้ทุกวัน
ดูจิดูจิมจิมมี่
ดัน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 
ซื้อเนื้อไปลาบมาหมดแรง จากโล
ไม่ยากไม่ยาก
จัดตัว
จัดจัด
จัด
อาดแวะซื้อเด้อ
เนี่ยอันไหนไปก่อนกันให้ลูกเหรอ
รถอยู่ไหนรถจอดไกลไหม
แมน
ไปเราไปนู่นไป
อาดแวะซื้อเด้อแวะซื้อเด้อแวะซื้อเด้อ
รถเราอยู่นู่น ครับ
ไปก่อน
บ้านมาแต่นู่น
ไอ้
ที่หาเครื่องครับ คนหลายจริงๆนี่คือสีเราเอามันที่ไหนขึ้นมาเนี่ยครับ จัดนี่เป็นที่สีคนมากที่สีเนาะพวกสี
กำลังกลับนะครับกลางฝนเลย
ตอนนี้นะ ไป โรงพยาบาลหาที่ปีผมมีงานที่บ้าน
แบบไม่ได้เจ้าจะน่าหลายผลมากกว่า เดี๋ยวก่อนถ้าไปสามหมอแล้วคน
รถเลี้ยวครับรถเลี้ยวครับ
ในเมืองมีราคามือ
จับเลยครับ เป็นเอาเวลาเพิ่นหมดคนขอบมันหลาย
หลาย
ไออาสมเพิ่นน่ะ เปิดบ่ครับหรือว่าปิด คน
เขาไปยัง
ปิด
แม่นปีกันยังมาเพื่อนเขาอยากให้เขาเผาที่ซื่อ
ฝนตกฝนตก
เฮ้ยรถมีเธอ
นี่ครับ เดินผ่าฝนมาเลยนะครับ
ครับครับยายครับ
มันนั่งก็ไปมาตุ่นมันนั่ง หนักหนา ไปถอดทุนไม่ใช่ทุน
เออให้คุณก็ลอง
ครับ โอเคนะครับขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว
ครับแล้วครับตา ครับแล้วครับตาครับครับปีหน้ามาใหม่ ปีหน้ามาให้กระดิ่งเพิ่นใหม่
สวยเนาะพระ นี่นะครับพระสมเด็จ การแต่งแบบนี้ทุกงานเลยนะครับ สวยมากๆ FC บอก
ป้าแตนสวยวันนี้ ใส่ โอ้ไม่ใช่อันเรื่องอีกเดี๋ยวบัดนี้อันเรื่องว่ามื้อนี้นะ อันนี้นะมื้อนั้นโอ้อันนี้มื้อนี้อันนี้อันนี้อันนี้
เหมือนกันนะ
มัน
นี่นะครับ ของย่าชีนะครับ สวยมากนะครับ
จะ
พระสมเด็จ ของลุงพลสวยกว่านะครับ รุ่นแรกนะครับ ของลุงพลมีอันเดียว
โอ้เพิ่นว่าอันเขาอันนั้นนะเอาเฮ้อนะ อันถ้าว่ามีอันถ้าว่าบริจาค500,000ยังได้นี่เป็นลุงพลแบบพิเศษเนาะ
แดง
ว่ามื้อนั้นนะเออมื้อเอาเฮ้อมื้อเอานั้นละวะ
คนแดงแต่พู
นั่นละได้แต่
ครับเดี๋ยวเอ็มขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปกลับบ้านกกอกนะครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ